ทึ่งไปเลยค่ะ ไม่คาดคิดว่าคนไทยจะน่ารักและมีน้ำใจขนาดนี้ เมื่อหนุ่มซีเรียพร้อมภรรยาชาวฟิลิปปินส์บินตรงมายังประเทศไทย เพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่า อะไรคือสิ่งที่มัดใจคนทั้งโลกให้เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ และในการมาเยือนไทยครั้งแรกนี้ เขาก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่สร้างความประทับใจให้เขาอย่างมาก จนต้องยอมรับว่าประทับใจในนิสัยของคนไทยอย่างไม่คาดคิด เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าหนุ่มซีเรียท่านนี้จะพบเจอกับเรื่องราวอะไร และประทับใจในน้ำใจของคนไทยอย่างไรบ้างสำหรับช่องของเขามีชื่อว่า The Hungry Syrian Wanderer ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 5.2 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ในที่นี้จะขอเรียกเขาว่าคุณบาเซลนะคะ ซึ่งคุณบาเซลเองก็ติดใจประเทศไทยอยู่เรื่องหนึ่ง คือเขาสงสัยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คนทั่วโลกกว่า 20 ล้านคน อยากเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย และคนไทยใช้อะไรมัดใจให้ชาวต่างชาติหลงไหลในวัฒนธรรม และผู้คนท้องถิ่นที่นี่ วันนี้เขาจึงจะไปลองทานอาหารไทยจริง ๆ เป็นครั้งแรก พร้อมกับเจอเหตุการณ์ที่จะสร้างความประทับใจให้เขาไปแบบไม่รู้ลืมเลยทีเดียว ตอนที่เขาอยู่ที่ไชน่าทาวน์คุณบาเซลได้บอกว่า วันนี้จะพาไปทัวร์กินอาหารของไทย และนี่ก็เป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกัน ที่จะได้ลิ้มรสอาหารไทยแบบต้นตำรับจริง ๆ ไม่ใช่แบบที่ขายในต่างประเทศ ซึ่งคุณบาเซลบอกว่าบรรยากาศที่ไชน่าทาวน์หรือเยาวราชนี้มันสุดยอดจริง ๆ มันสวยงามเป็นอย่างมาก เขารู้สึกตื่นเต้นมาก ที่นี่มีแสงสีอยู่เต็มไปหมด มีร้านขายอาหารอยู่ทั่วทุกพื้นที่ และร้านแรกที่คุณบาเซลได้ไปลองชิม ก็คือร้านขายกุ้งย่างชีส ซึ่งร้านนี้ก็ทำกันสดๆเลยค่ะ โดยคุณบาเซลได้สั่งหนึ่งไม้ในราคาไม้ละ 100 บาท กุ้งย่างชีสของร้านนี้มีหน้าตาน่ากินมากค่ะ เป็นไม้เสียบกุ้งยาวๆ ราดด้วยชีสแล้ว burn ไฟอีกที จากนั้นก็ราดด้วยซอสอีกรอบ เรียกได้ว่าหน้าตาของกุ้งย่างชีสไม้นี้น่าอร่อยเป็นอย่างมาก ซึ่งพอคุณบาเซลลองกินเข้าไป เขาก็ร้องว้าวออกมาในทันที แล้วบอกว่ามันสดและอร่อยมาก เขาถึงกับพูดภาษาไทยออกมาว่า อร่อย อร่อย แล้วก็ยกนิ้วโป้งให้กับพ่อค้าที่ยืนอยู่ พ่อค้าก็พูดตอบกลับมาทันทีว่า ขอบคุณครับ ซึ่งคนไทยก็สร้างความประทับใจตั้งแต่ร้านแรกเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาคุณบาเซลตั้งใจจะไปกินซีฟู้ดร้านหนึ่ง แต่เมื่อไปถึงร้านก็พบว่ามีลูกค้านั่งอยู่เต็มร้าน เขาจึงบอกว่าร้านนี้คนเยอะมากจริงๆ น่าจะอร่อย แต่ตอนนี้ไม่มีที่นั่งเลย เดี๋ยวจะไปหาอย่างอื่นกินดีกว่า จากนั้นคุณบาเซลก็บอกว่า เขาจะไปหาร้านโรตีเจ้าดังที่มีชื่อเสียงมากในประเทศไทย ซึ่งพอคุณบาเซลเดินมาถึงร้านก็ได้ทักทายแม่ค้าและถามว่า คุณคือแม่ค้าขายโรตีที่นี่ใช่ไหมคะ แม่ค้าคนสวยก็ตอบทันทีว่า ใช่ค่ะ และยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเป็นกันเอง คุณบาเซลถามต่อว่าเมนูไหนอร่อยที่สุด แม่ค้าคนสวยก็แนะนำโรตีใส่ไข่ ซึ่งเป็นเมนูที่เธอทำให้ลูกค้ามากที่สุด และอร่อยที่สุดด้วยค่ะ คุณบาเซลได้แนะนำตัวเองว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามกว่า 5 ล้านคน ทำเอาแม่ค้าคนสวยถึงกับตกตะลึงว่า โอ้ ฉันเจอกับยูทูบเบอร์ระดับ 5 ล้าน sub หรือนี่ ซึ่งคุณบาเซลก็ได้บอกว่าเขาเดินทางมาไกลจากฟิลิปปินส์เพื่อจะมากินโรตีของเธอโดยเฉพาะเลย พอพูดคำนี้ออกไปทำเอาแม่ค้าสาวสวยถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากที่แม่ค้าคนสวยทำโรตีเสร็จแล้ว คุณบาเซลก็ได้ถามว่าราคาเท่าไหร่ แม่ค้าก็บอกว่า 60 บาทค่ะ คุณบาเซลคงนึกในใจว่าโรตีของไทยทำไมมันถูกอย่างนี้ แค่ 60 บาทเท่านั้นเอง ได้ทั้งกล้วย ได้ทั้งไข่ แถมราดช็อกโกแลตด้านบนอีกด้วย และก่อนที่จะจากกัน แม่ค้าคนสวยก็ไม่ลืมยกมือไหว้ขอบคุณอย่างงดงาม เรียกได้ว่าเธอได้สร้างความประทับใจให้กับคุณบาเซล ในการมาเยือนไทยครั้งนี้ พร้อมทั้งสร้างรอยยิ้ม และความเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณบาเซลได้มารีวิวโรตีกล้วยใส่ไข่ใกล้ๆกับร้านของเธอนั่นแหละ และเพียงกินเข้าไปคำแรกเท่านั้น คุณบาเซลถึงกับร้องโอ้ด้วยความอร่อย
และบอกว่าผมรักมันเลย มันดีมาก มันอร่อยสุดๆ เขาถึงกับถือโรตี แล้วเดินกลับไปที่ร้านของแม่ค้า แล้วบอกว่ามันอร่อยที่สุดเลย ขอบคุณมากครับ คุณบาเซลเดินไปกินไปตามถนน และชื่นชมไม่หยุดว่าอาหารไทยอร่อยมาก ไม่เพียงเท่านั้น เขายังได้เอาโรตีกลับไปให้ภรรยาและลูกของเขากินบนรถตู้อีกด้วย ซึ่งทุกคนที่ได้กินโรตีใส่ไข่ของไทย ต่างยกนิ้วให้ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมากๆเลย ต่อมาคุณบาเซลก็ได้มาถ่ายบรรยากาศของเยาวราชให้ดูอีกรอบ ซึ่งวิวตรงนี้ก็เรียกได้ว่าสวยงามเป็นอย่างมาก มีป้ายไฟอยู่เต็มไปหมด มีวิวของถนนที่มีรถราวิ่งผ่านไปมา สองข้างทางก็มีอาหารตั้งขายอยู่เต็มไปหมด คุณบาเซลบอกว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่นี่จะมีอาหารขายมากมายขนาดนี้ ดูสิ มีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหน ก็มีอาหารขายอยู่เต็มทุกพื้นที่ ที่นี่มันมีชีวิตชีวาจริง ๆ และมีอยู่ช่วงหนึ่ง คุณบาเซลก็ได้ชื่นชมสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยว่าทำได้ดีมาก โดยเขาได้ถ่ายให้ดูรถเก็บขยะที่มาจอดเอาขยะไปทิ้ง พร้อมบอกว่า ดูพนักงานที่นี่สิคะ พวกเขามาเก็บขยะออกไปจากตรงนี้ มีความสะอาดเป็นอย่างมาก แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ที่นี่จัดการได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งเรื่องการจัดเก็บขยะนี้ก็ต้องขอชื่นชมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเยาวราชนั้นก็มีคนมาเดินและกินอาหารอยู่เยอะ ซึ่งมันก็อาจจะมีขยะอยู่บนพื้นเป็นจำนวนมาก แต่ว่าทางกรุงเทพมหานครก็ทำความสะอาดและเก็บขยะได้อย่างดีทำให้ถนนเยาวราชเป็นสถานที่ที่สะอาดแม้ว่าจะมีคนมากก็ตามค่ะ ต่อมาคุณบาเซลก็ได้เดินไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงร้านหนึ่ง ซึ่งมีแม่ค้าผู้หญิงคนไทยขายของอยู่ คุณบาเซลถามแม่ค้าว่ากี่บาทคะ แม่ค้าก็บอกว่า 60 บาท ซึ่งข้าวเหนียวมะม่วงราคา 60 บาทนี้ก็ถือว่าไม่แพง เป็นราคาที่รับได้ถ้าขายอยู่แถวเยาวราชนะคะ และหลังจากที่เขาได้ข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้ว เขาก็มายืนรีวิวตรงถนนกินให้ดูเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากินสดๆตรงนั้นกันเลย
แต่ดูเหมือนว่าเขาจะลืมอะไรไปบางอย่าง เพราะข้าวเหนียวมะม่วงของไทยนั้นจะต้องราดน้ำกะทิด้วย แต่เขาไม่ได้ทำ ทันใดนั้นเอง แม่ค้าคนไทยที่ขายของอยู่ก็รู้สึกขัดใจ เธอจึงเดินมาบอกว่า วิธีกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ถูกต้องก็คือ เอาน้ำกะทิราดไปบนมะม่วงและข้าวเหนียว เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันนั่นเอง ทีแรกคุณบาเซลก็แค่ถือถ้วยน้ำกะทิไว้ แต่แม่ค้าคนไทยก็ดูเหมือนจะทนไม่ไหว เธอจึงช่วยคุณบาเซลด้วยการเอาถ้วยกะทิราดไปบนข้าวเหนียวมะม่วงให้เลย เรียกได้ว่าบริการสุดประทับใจกันเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละค่ะ คือซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ ก็คือน้ำใจของคนไทยนั่นเอง ไม่ต้องไปหาที่ไหน คนไทยพร้อมที่จะช่วยเหลือชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ คนไทยนั้นก็จะใส่ใจทุกรายละเอียด ซึ่งการกระทำแบบนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ใต้จิตสำนึกของคนไทยอยู่แล้ว ในการช่วยเหลือและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะคะ ซึ่งคุณบาเซลหลังจากที่ได้ราดกะทิแล้ว เขาก็บอกว่ามันอร่อยสุดยอดกว่าเมื่อกี้อีก รอบนี้เขาให้คะแนนข้าวเหนียวมะม่วง 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ